สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านค่ะแล้วก็สวัสดีชาวราศีธนูหรือลัคนาธนูสามารถดูประกอบกันได้เลยนะคะ วันนี้จะเป็นการอ่านดวงรายปักษ์นะคุมเนื้อหาหนึ่งกุมภาพันธ์ถึงสิบห้ากุมภาพันธ์สองห้าหกห้าค่ะเราพูดเรื่องงานกันก่อนเลยนะคะเรื่องงานเนี่ยอาจารย์มองว่าปังมากเลยนะปักนี้นะเออใครก็ตามที่เหมือนกับจะคว้าดาวจากแบบได้โอกาสนี้อยู่แล้วนี่มีการเจรจาแล้วเราคาดหวังอยู่ว่าอืมเราจะมีโอกาสไหมอะไรอย่างเงี้ยอาจารย์มองว่าคุณจะได้โอกาสนั้นแบบไม่คาดคิดคาดฝันก็ได้เนาะเหมือนกับคิดอ่ะเอ๊ะเราจะได้หรือไม่ได้แต่คุณได้งานนี้ได้รับโอกาสนี้ได้แบบเฉลิมฉลองเลยนะคะเพราะฉะนั้นหนึ่งนะ ถ้าใครว่างงานก็ได้งานทำแหละแบบนี้ได้งานแบบไม่คาดคิดคาดฝันก็ได้นึกว่าจะไม่ได้แล้วนะไปสัมภาษณ์ก็ไม่เห็นจะเหมือนเอ่อ เหมือนสัมภาษณ์แล้วเราคิดว่าเราไม่ได้แหละเอออะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่ท่านได้งานนี้นะอาจารย์มองงั้นแต่ถ้าใครทำงานอยู่แล้ว มั่นคงอยู่แล้วถ้าไม่เกี่ยวข้องกับการหางานนะก็จะแปลว่า ท่านยังมีโอกาสดีๆเข้ามาตลอดในเรื่องของงานนะอาจจะมีงานใหม่ๆมีออเดอร์ใหม่ๆมีลูกค้าหน้าใหม่ๆเข้ามานะคะโดยเฉพาะการสะสมพลังบุญของท่านในกล่องบุญที่ท่านทำทุกวันทุกวันท่านน่าจะชอบทำบุญนะ ชาวราศีธนูดาวพฤหัสดาวประจำตัวด้วยขึ้นพลังงานกล่องบุญขึ้นมาหรือไม่ไปทำบุญเลยค่ะอันนี้จะโชคลาภเข้ากระเป๋าท่านเลย นะคะท่านจะได้อุ้ยงานชิ้นโตๆใหญ่ๆเข้ามาเลยนะคะมีโอกาสรับทรัพย์แล้วอย่างเงี้ยนะรับทรัพย์จากทั้งงานหรือลาภลอยก็ได้ นะคะอาจารย์เลยมองว่าก็ต้องดีอ่ะผู้ใหญ่ก็อุปถัมภ์ค้ำจุนตำแหน่ง อธิบดีเป็นตำแหน่งผู้หลักผู้ใหญ่ให้การสนับสนุน ท่านกำลังได้โอกาสดีๆเข้ามานั่นเองในเรื่องของงานเรื่องของเงินก้อนใหญ่ๆเข้ามานะคะท่านท่านคว้าดาวหรือจับมันได้อยู่แล้วมันไม่หลุดมือท่านไปไหนหรอกไม่งั้นไม่เกิด ภาพเฉลิมฉลองแบบนี้เกิดขึ้นกับ คนรักหรือกับครอบครัวท่านอยู่แล้วนะคะในเรื่องของ เงินเรื่องของผลประโยชน์จากท่านที่ลงทุนลงไปเนี่ยท่านก็ได้รับกลับมาเป็นกอบเป็นกำ นะคะหรือบางท่านอาจจะมีเกณฑ์ซื้อรถคันใหม่เกิดขึ้นก็ได้นะเนี่ยได้ได้ได้เงินค่อนข้างเยอะซื้อรถซื้อบ้านเกิดขึ้นก็ได้นะคะในเรื่องของเงินเรื่องของผลประโยชน์เรื่องของความรักก็เหมือนกันค่ะนะคะใครก็ตามคิดว่าอุ้ยคงคงเฟลแล้วคงคงไม่ไม่พัฒนาต่ออุ้ยไม่เลยค่ะท่านกำลังจะยกระดับความสัมพันธ์กันมากขึ้นเออนะคะสิ่งที่ หวังก็จะได้ดังหวังนะคะอาจจะเป็นสิ่งที่ท่านสะสมบุญกันมาท่านก็จะครองรักยกใครที่รักกันอยู่แล้วก็อยู่กันจนแก่จนเฒ่าใครที่ คบหากันยังไม่ชัดเจนก็จะเปิดตัวแบบชัด ชัดเจนแบบไปถึงผู้หลักผู้ใหญ่ได้นะคะก็จะเป็นประมาณนั้นใครโสดก็มีเกณฑ์ที่จะมีใครใหม่ๆเข้ามา เริ่มต้นความรักใหม่ๆและก็สัมพันธ์ที่พัฒนา แบบรวดเร็วเกิดขึ้นได้ด้วยนะคะอ่าอ่าดูพลังงานเลขโชคลาภของชาวธนูค่ะตำแหน่งขุมทรัพย์นะได้ห้าหนึ่งสาม ห้าหนึ่ง สาม หกหนึ่ง แล้วก็สามหกค่ะเป็นพลังงานเลขโชคลาภเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอบคุณมากนะคะสวัสดีค่ะ